ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อ ท่านผู้ชม ผลเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม เฮงปังดังรวยบ่ท่านผู้ชม สำหรับผลฮานอยมื้อวานนี้ เข้าไปสี่คู่เด้อจ้าเด้อ เข้าไปสี่คู่ พิเศษปกติ วี ไอ พี มาครบเด้อท่านผู้ชม แตกรอบพิเศษเด้อจ้าเด้อ พิเศษ เก้าห้าเก้าสี่ ปกติ เก้าหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ปกติเก้าหนึ่ง วี ไอ พี ศูนย์หนึ่ง แอดมินดีใจกับทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อที่ถือรางวัลเนาะจ้าเนาะ ท่านผู้ชมสำหรับชุดสามโตนั่น มาหามเนาะจ้าเนาะ มาหาม ถ้าบ่อยากพลาดเนาะจ้าเนาะ เมื่อวานนี้มาหามตั้ง ตั้งสองรอบเนาะจ้าเนาะ ห้าเก้าห้า แล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งท่านผู้ชมเสียดายอยู่ เพราะว่าแอดมินน้อยจับให้นั่นมันบ่มีหาม ท่านผู้ชมเอาจังสี่เด้อจ้าเด้อ เอาจังสี่ ท่านผู้ชมจับเบิ่นหามไว้นำ ท่านใดจับบ่เป็น เข้าไปใน Google เด้อจ้าเด้อ เข้าไปใน Google แอดมินสิบอกเคล็ดลับ ท่านผู้ชมเข้าไปใน Google เด้อจ้าเด้อ แล้วก็พิมพ์คำว่าวินเลขสามตัว จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปวินเลขสามตัว มันก็จะเด้งขึ้นมาท่านผู้ชมกดลงไป ใส่ตัวเลขลงไปเด้อจ้าเด้อ ใส่ตัวเลขลงไป เลขในตารางแอดมินน่ะ อ่า มีตัวใดใส่ลงไปขึ้น ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า เก้า เนี่ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมกดคำว่าวินสามตัวเด้อจ้าเด้อ วินเอาสามตัว มันก็สิคำนวณให้เลยท่านผู้ชม มันก็สิบอกว่ารวมเบิ้ลหามด้วยไหม มันก็สิถามว่าจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ท่านผู้ชม เพิ่มเงินแค่นิดหน่อยเด้อจ้ะเด้อ จากที่รอบละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ก็จะเป็นรอบละ อ่า สองร้อยสิบหกบาทเนาะจ้ะเนาะ สองร้อยสิบหกบาท เพราะว่าสามตัวตรงนั้น มันได้ปะบาทละพันเด้อจ้าเด้อบางเว็บได้บาทละพันบางเว็บได้บาทละเก้าร้อยแต่ว่าเว็บแอดมินเล่นนั้นมันได้แปดร้อยห้าสิบเด้ท่านผู้ชมได้น้อยกว่าหมู่ที่สุด แต่ว่าบ่เคยโกงเว็บเนี่ยแอดมินเล่นมาบ่เคยโกง บางเว็บได้เว็บละพันท่านผู้ชมก็เล่นระมัดระวังแหน่แต่ว่าส่วนมากจะใส่อันตาละบาทเนาะจ้ะเนาะใส่ตาละบาทสำหรับสามตัวท่านผู้ชมมันสิมาเบิ่นหามเนาะจ้ะเนาะมันสิมาเบิ่นหามคำนวณลงไป มันสิได้กำไรหลายเติบเด้อจ้ะเด้อสมมุติว่าบาทละแปดร้อยนี่ก็ลบสองร้อยสิบหกบาทออก มันก็ได้อยู่เด้ท่านผู้ชม ถึงเราจะไปทั้งสามรอบเราก็ได้ได้กำไรอยู่ได้กำไรอยู่สองร้อยเด้ท่านผู้ชมสองสามร้อยพุ่นเด้อ่าพูดถึงเล่นเฉพาะสามตัวเด้อจ้ะเด้อเล่นเฉพาะสามตัวท่านใดที่มักเล่นสามตัวนะจ๊ะเนาะเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์เลยวินเลขสามตัวมันเด้งขึ้นมาท่านผู้ชมให้โปรแกรมอ่าคำนวณให้เลยเด้อจ้ะเด้ออันนี้คือเคล็ดลับเราบ่ต้องมาคำนวณเองวินเองนะจ๊ะเนาะเข้าไปเลยกดตัวเลขที่แอดมินให้ไปนะเพิ่มมาแค่นิดหน่อยท่านผู้ชมจากยี่สิบคู่น่ะเป็นห้าสิบหกคู่เมื่อวานนี้สำหรับท่านใดที่ถือรางวัลดีใจนำเลยจ้ะเด้อเด่นวิ่งรูดมากครบนะจ๊ะเนาะเอามื้อนี้ถ้าบ่หลุดเป็นหยังคือว่าย่านหลุดเมื่อวานนี้ตัวเลขเข้าหลายเด้อจ้ะเด้อเมื่อวานนี้ตัวเลขเข้าหลายโพดเก้าห้าเก้าสี่เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งมื้อนี้แอดมินก็อยากให้ท่านผู้ชมระมัดระวังถ้ามื้อนี้บ่หลุดคือเดินต่อยาวๆเลยนะจ๊ะเนาะแนวทางตัวเลขตารางนี้สิเป็นจังซั่นเด้อท่านผู้ชมถ้าถ้ามื้อนี้บ่หลุดท่านผู้ชมมันจะเดินต่อยาวๆท่านผู้ชมเตรียมกระสุนให้พร้อมแล้วลุยเด้อจ้าเด้อลุยเลยสำหรับเลขเด่นเฮานั่นเริ่มมาแล้วเมื่อวานนี้ก็มาครบเจาะตัวไหนมาตัวนั้นเด่นศูนย์วิ่งศูนย์รูดศูนย์กัมมาสายรูดศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าก็มามาครบเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้คือว่าท่านใดที่เล่นรอบใดก็คือบ่พลาดจักรอบเนาะจ้ะเนาะบ่พลาดจักรอบอย่าเลือกเล่นเด้อท่านผู้ชมอย่าเลือกเล่นวินสิบห้าคู่สิพลาดหน่อยกว่าท่านผู้ชมเลือกเล่นเด้อจ้าเด้อสมมติว่าชุดเด่นเน้นเจาะแอดมินนั่นหกคู่เด่นก็คือศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม เก้า ห้า เก้าเมื่อวานนี้ก็ดวงดีโชคดีไปเข้าไปเด่นเน้นเจาะนะจ๊ะเนาะรอบพิเศษไม่มาตามปกติปกติไม่มาตาม วี ไอ พี อย่าลืมทุกครั้ง ทบทุนคืนด้วยเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้ก็คือสิบ่ได้ทบได้ทั้งบนทั้งล่างไปแล้วหลายท่านอาจจะหยุดไปอย่าลืมทุกครั้งที่แอดมินย้ำทุกๆคลิปเด้อจ้าเด้อได้แล้วคือหยุดนะคะถึงตัวเลขจะมากก็สร้างก็ไม่ต้องเสียดายวันหลังค่อยไปต่อนะคะเพราะว่าเลขตารางนี่แทบจะบ่หลุดอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะได้กำไรแน่นอนถ้าเล่นเป็นถ้าไปเป็นเด้อจ้าเด้อเมื่อวานนี้ลาวพลาดไปเด้อจ้าเด้อนอยบวกลาวพัฒนาลาวพลาดไปเนาะจ้ะเนาะบ่มาเลยเลขในตารางเอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อแอดมินก็จะได้มีกำลังใจมาลงคลิปให้ซุมื้อเนาะจ้าเนาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่มไลน์กลุ่มไลน์กับกลุ่มฟรีเด้อจ้าเด้อให้ฟรีๆทางช่องกลุ่มไลน์และทางช่อง YouTube นะคะสำหรับแนวทางตัวเลข เมมเบอร์เพิ่มเพื่อนทักไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม ทักไลน์แล้วแจ้งแอดมินหนูหน่อยนำในเด้อจ้าเด้อว่าขอเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะคะเดี๋ยวแอดมินจะเชิญเข้าเชิญเข้าไปแล้วบ่ทันได้เข้าเด้อท่านผู้ชมสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่บ่รู้นะจ๊ะเนาะหลายท่านที่ก็ยังบ่ทันได้ตอบรับเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแอดมินก็เชิญหลายท่านแล้วสงสัยจะเฮ็ดบ่เป็นเชิญเข้าไปแล้วให้คุณพ่อคุณแม่กดยินยอมตอบรับด้วยนะคะถึงจะเห็นแนวทางตัวเลขในกลุ่มเห็นเพื่อนๆในกลุ่มเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจจะอุดหนุนสินค้าสั่งสินค้าทางร้านสนใจกาแฟเพื่อสุขภาพเด้อจ้าเด้อโทรเข้ามาสั่งได้เลยหรือว่าจะสอบถามแอดมินเพิ่มเติมก่อนก็ได้เนาะจ้าเนาะสำหรับกาแฟก็จะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเด้อจ้าเด้อจะมีโมโนแล้วก็เขาชะงมนะคะโมโนนี้บำรุงสายตานะคะโมโนสกัดจากเห็ดหลินจือเขาชะงมสกัดจากเถาวัลย์เปรียงโมโนบำรุงสายตาเขาชะงมบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะคุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดที่สนใจมาจ้ะเนาะโทรเข้ามาสั่งได้เลยกล่องละสองร้อยยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะบรรจุในกล่องสิบห้าซองตกซองละสิบห้าบาทนะคะอันนี้เป็นโมโนบำรุงสายตาเด้อจ้าเด้อบำรุงสายตาและช่วยในเรื่องผิวพรรณช่วยทำให้ผิวใสสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะสำหรับโมโน ส่วนเขาชะงุ้มนะคะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเด้อจ้าเด้อตัวนี้จะขายดีกว่าโมนูนะจ๊ะเนาะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่หลายท่านเพิ่นก็สั่ง เขาชะงุ้มบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเนี่ยคุณพ่อคุณแม่สั่งดีๆท่านผู้ชมสั่งครั้งละสองกล่องสามกล่อง สี่กล่องเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่เอ่อบ่อยากสั่งดูกล่อง ห่อใหญ่มีเด้อจ้าเด้อห่อใหญ่ก็มีนะคะตกซองละสิบห้าบาทเหมือนกันห่อใหญ่จะบรรจุห้าสิบซอง เอ่อห่อละ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทแอดมินน้อยก็ส่งฟรีเหมือนกันนะคะแต่ขอเป็นแบบโอนเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆนะคะปวดเหงือกปวดฟัน ปากร้อนในบ่อยๆปากเป็นแผลบ่อยๆเด้อจ้าเด้อแอดมินน้อยแนะนำยาสีฟันสมุนไพร สกัดจากเห็ดลิ้นจือและว่านหางจระเข้นะคะ เพียงหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทลองใส่เบิงเด้อท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่อยากได้สบู่ล้างหน้า นะจ๊ะเนาะล้างหน้าหน้าขาวหน้าเนียนหน้าชุ่มชื้นเด้อจ้ะเด้อหน้ามีออร่ารูขุมขนกระชับสำหรับสมุนไพรทองคำนี่จะซอยให้ใบหน้าเฮาขาวขึ้นเด้อจ้ะเด้อ สารสกัดหลายชนิดเด้อท่านผู้ชม สำหรับสมุนไพร ทองคำนี่เนาะจ้ะเนาะอย่างเช่นโสม กาวเครือขาวขมิ้นชัน ว่านนางคำ น้ำนมข้าวสำหรับน้ำนมข้าวสกัดนี่จะช่วยลดความมันบนใบหน้าลดการเกิดสิวเด้อจ้ะเด้อแล้วก็ผงทองคำบริสุทธิ์จะช่วยฟื้นฟูผิวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน กระชับเซลล์ผิวผลัดเซลล์ผิวเก่าที่เสื่อมสภาพเด้อจ้ะเด้อ สำหรับกาวเครือขาวนี้จะช่วยให้ ผิวเต่งตึง ขมิ้นชันปรับสภาพผิว ลดอาการผื่นคันว่านนางคำช่วยปรับสภาพผิวให้ขาวขึ้นโสมช่วยกระตุ้นผิวให้มีชีวิตชีวาบำรุงผิว พรรณ ให้เปล่งปลั่งนะคะ สำหรับสมุนไพรทองคำนี่แล้วจ้ะเด้อช่วยทำให้ใบหน้าเราขาวขึ้นนะคะก้อนละ สองร้อยสี่สิบบาท แล้วก็จะมีสมุนไพรใบบัวบกนะคะสมุนไพรบัวบกนี้จะช่วยในเรื่องสิวนะคะสำหรับท่านใดที่มีสิว ปัญหาสิวนะจ๊ะเนาะจะช่วย ลดการเกิดสิว สิวที่เราเป็นอยู่แล้วเนี่ยเราใช้จะช่วยทำให้สิวแห้งยุบไวป้องกันสิวเกิดใหม่ด้วยนะคะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวด้วยจ้ะเด้อสำหรับสมุนไพรใบบัวบก ใช้ได้ทุกสภาพผิวแม้แต่ผิวแพ้ง่ายนะจ๊ะเนาะช่วยลดความมันบนใบหน้าด้วยนะคะ คุณแม่ท่านใดที่สนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้หรือว่าจะสั่งได้เลยนะจ๊ะเนาะ สำหรับสมุนไพรใบบัวบกนั้นก้อนละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ตอนนี้แอดมินก็ยังเปิดรับสมัครตัวแทน อยู่เด้อจ้าเด้อสำหรับผลิตภัณฑ์ไลฟ์กรุ๊ปท่านใดที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทนขายแอดมินหนูน้อยรับนะคะรับตัวแทนแต่มีค่าสมัครห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ส่วนส่วนสมัครนั่นนะแอดมิน บ่ได้แล้วจ้าเด้อตรงนั้น จะได้กาแฟหนึ่งกล่อง และสบู่หนึ่งก้อนนะจ๊ะเนาะจะมีอยู่ในชุดของมันแล้วก็ แคตตาล็อกผลิตภัณฑ์ไลฟ์กรุ๊ปแล้วก็คู่มือ ธุรกิจไปนำนะจ๊ะเนาะแล้วก็จะมีรหัสตัวแทน สมัครครั้งเดียว ใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะแล้วก็จะมีรหัสตัวแทนแล้วก็ จะมีประกันชีวิตให้ มีโบนัสให้ทุกเดือนมีสวัสดิการนะจ๊ะเนาะสำหรับท่านใดที่ขายเก่งก็ สิได้โบนัสหลายแล้วแต่ คนใดขายเก่งขายหลายได้หลายได้โบนัสหลายนะจ๊ะเนาะเอาสำหรับท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาคุยกัน สำหรับตัวแทนนะจ๊ะเนาะ ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยนะจ๊ะเนาะเข้ามาคลิปได้แอดมินโฆษณาขายเจ้าของ แอดมินขอโฆษณาในเด้อจ้ะเด้อเบาทุกคลิปนั่นแหละท่านผู้ชมบ่เมื่อยเบาดอกท่านผู้ชม แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขในตารางนะคะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดมินก็ สิยันยานเนาะจ้ะเนาะอยากให้ท่านผู้ชมระมัดระวังหรือว่าจะหยุดไว้ก่อนเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าเมื่อวาน แนวทางตัวเลขเขาหลายโพดนะจ๊ะเนาะเข้าไปตั้งสี่คู่ได้ท่านผู้ชม เมื่อนี้แอดมินก็เลยยานเนาะจ้ะเนาะถึงตัวเลขจะพึ่งกระลุดไป แต่ว่า เมื่อวานนี้เขาหลายโพดถ้าเลขในตารางเขาแบบนั้น แอดมินย่านหลุดเด้อจ้ะเด้อแอดมินย่านหลุด ถ้ามื้อนี้เขา มื้ออื่นก็ลุยยาวๆกันเลยเนาะจ้ะเนาะเอา เลขในตารางนะคะสอง สาม สี่ แปด เก้า ศูนย์นะคะเด่นสองและสาม วิ่งรูดสองนะคะมื้อนี้แอดมินก็มั่นใจอยู่ถามาเด่นสองวิ่งสองรูดสองไปเลยนะคะ สายวิ่งสายรูดก็คือสองศูนย์ถึงสองเก้าพุ่นเด้อจ้าเด้อ หกชุดเด่นสองสาม สองสี่ สองแปด สองเก้า สองศูนย์และสามแปดนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะแอดมินเน้นย้ำสิบห้าคู่วิน ไปกลับด้วยนะจ๊ะเนาะ พิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุดนะคะแอดมินเน้นสิบห้าคู่วินเด้อจ้าเด้อสิบห้าคู่วินจะพลาดน้อยมาก เน้นวินสิบห้าคู่เด้อจ้าเด้อได้น้อย ก็ยังได้ก็ยังดีกว่าเสียไม่ได้นะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ